พามาทดสอบสเปคคอม ไอ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ จับคู่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แรม สามสิบสอง กิกนะครับเล่นเกม จี ที เอ วี Fivem การตั้งค่าครับผม ปรับสุดอยู่แล้วนะครับ กับสเปคนี้ Full เอช ดี Very High นะครับ ปรับเงาเป็น Normal นะครับ เพราะว่าคนที่เล่น Fivem ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เน้นภาพสวยหรอกเนาะเน้นแบบปั่น frame rate นะครับ ก็เดี๋ยวปรับเป็นแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะอยู่เลเวลนะผม frame rate ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ปกติเลยเพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะอะไร เดี๋ยว adpok พาขับไปที่เขาฟาร์มในส่วนของเหมืองดีกว่าว่า frame rate จะเหลือประมาณกี่เฟรมนะครับ ปึ๊บ เบิกรถ นี่มาแล้ว ตอนนี้ adpok อยู่ประเทศ Private City นะครับ ก็คือเป็นประเทศที่คนเล่นค่อนข้างเยอะนะ ตอนกลางวันเนี่ยคนเล่นประมาณ หกร้อยหกสิบเก้า คน ถ้าตอนกลางคืนคนเล่นแบบเกือบพันนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามากันได้เลยนะครับ ใครอยากขอ Discord ก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้แล้วกัน เดี๋ยว adpok จะส่ง Discord ให้จะได้คนเข้ามาในประเทศเยอะๆเออมาคุยกับ adpok ได้นะครับ จะได้ test เวลาคนเล่นเยอะๆด้วยนะครับฟรี whitelist นะ ไม่ต้องสัมภาษณ์ก็คือกรอกปุ๊บก็ได้เข้าเลยนะครับ แต่ขอร้องว่าไม่เกรียนก็พอนะครับ ประเทศจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะเออนี่ <laughs> adpok โปรโมทเนี่ยเขาฟรีเฉยๆนี่แหละนะครับ อ่ะตอนขับไปนะครับ อาจจะมี frame rate แบบ ตกบ้างนะผมเป็นปกตินะ เพราะว่าตัว เกมมันโหลดฉากล่วงหน้านะเพราะตรงนู้นมันเป็นจุดฟาร์มเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีคนนะครับ ก็มีแบบ มีโหลดฉากบ้างนะครับ เป็นปกติเลย ไม่ว่าคอมแรงไม่แรงผม FiveM มีกระตุกหมดนะครับ ขึ้นอยู่ว่าจะกระตุก มากกระตุกน้อยแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบ ปรับแต่งขึ้นมาไม่ได้ผ่านการ optimize มาอย่างดีเหมือนเกมพวก เกมใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เหลือ frame rate สักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมแล้วคนคนในจุดฟาร์มคนมันเริ่มเยอะนะครับ อ่ะ โอเคเห็นไหมคนเยอะแล้วไป นี่ครับ อยู่ที่เหมืองนะจากที่เราอยู่เลเวล frame rate ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมนะอันนี้ก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ กับหนึ่งร้อยเฟรมต้นๆแล้วผมขึ้นอยู่กับ คน ตอนนั้นๆนะครับแต่ถ้าตอนกลางคืน frame rate ก็ จะร่วงหน่อยนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมีพวกไฟพวกเอฟเฟกต์รอบตัวคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ frame rate ก็จะ drop นะเป็นปกติเลยนี่ครับเห็นไหม เล่นลื่นไหลหายห่วงนะครับไม่ว่าจะ ทำ story ทำงานดำได้หมดเลยนะอันนี้ adpok zoom out ออกมาให้เห็น มุมกว้างเลยนะครับว่าเออ frame rate มันได้ประมาณนี้แต่ถ้า เราซูมเข้าไปในตัวเองใกล้ๆ frame rate ก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะว่าตัว การ์ดจอมันไม่ได้ประมวลผล texture เยอะนะครับมาดูนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม adpok จะซูมไปใกล้ๆอ่ะดีดไหมดีดไหม ดีดไหม อ่ะไม่ดีดนะครับแสดงว่าคนมันเยอะจริงๆนะครับนี่ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนะคนเยอะแบบนี้เลยอ่ะลองจินตนาการดูเวลาเราทำ story นะครับมันก็จะ เนี่ยอารมณ์สักประมาณนี้เลยร้อยเฟรมกับ สเปคนี้นะครับเล่นได้สบายหายห่วงอยู่แล้วนะ ในส่วนของ คอมตู้ปลาเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวแยกกันได้เลย adpok ก็ทำรีวิวแยกไปแล้วนะครับกับคอมตู้ปลาเคสรุ่นใหม่ จากทาง ซึนามินะครับก็คือแต่งสวยเลยนะครับเพิ่มพัดลมอีกสองตัวนะครับถ้าไม่เพิ่มมันจะดูแบบขาดๆกันเกินก็เพิ่มไปเถอะสักงบก็อยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับพัดลมสองตัวแล้วก็ชุดน้ำนะครับถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมจริงๆไม่จำเป็นก็ได้เอาซิงค์ลมราคาประมาณหกร้อยถึงเก้าร้อยก็ได้แต่มันจะดู ไม่เต็มแล้วก็จะระบายความร้อนไม่ได้ดีเท่าตัวชุดน้ำนะครับก็คือเราอาจจะใส่ซิงค์ลมตรงนี้นะครับข้างบนมันมันก็จะโล่งก็ต้องเพิ่มพัดลมอีกสองตัวนะครับมันก็จะดูสวยดูเต็ม มันไม่ได้แบบเพิ่มเฉยๆนะมันก็หนึ่งเลยมันก็จะได้ได้เรื่องของการระบายความร้อนสองก็ได้เรื่องของความสวยงามนะครับก็ลองชั่งใจลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยเราจะใส่ชุดน้ำหรือว่าจะใส่ตัวพัดลมดีนะครับเออแต่ถ้าแบบอยากสวยอยากจบ ระบายความร้อนดีด้วยก็จัดชุดน้ำไปเลยก็ได้นะผมถามว่าเรื่องในการระบายความร้อนมันดีกว่าชุดลมมากมายก็ระบายความร้อนดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องการดูแลรักษาเอาจริงนะตั้งแต่ adpok ประกอบชุดน้ำมาหลังๆเนี่ยสักสามปีสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่เจออาการ น้ำรั่วน้ำซึมชุดน้ำเสียปั๊มน้ำไม่ทำงานเลยนะถือว่าชุดน้ำทุกวันเนี่ยทำออกทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างทนเลยนะครับก็ ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการดูแลรักษานะครับแต่ถ้าใครกังวลก็ใส่เป็นซิงค์ลมก็ได้ผมซิงค์ลมระบายความร้อนดีๆหน่อยก็สักประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับก็ยังประหยัดกว่าชุดน้ำ อีกประมาณพันหนึ่งนะครับชุดน้ำมันก็มีหลายเกรดแหละเออแต่ก็แนะนำเกรดดีๆไปหน่อยมันจะได้แบบไม่ต้อง กังวลในเรื่องของการ ดูแลรักษานะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถามว่าขับไปในเมือง frame rate จะ drop ไหมเอาจริง frame rate จะสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าในเมืองคนมันไม่ค่อยชุกชุมอ่ะเออมา test ตรงที่คนชุกชุมดีกว่า นะครับประมาณนี้ส่วนเครื่องนี้นะครับลูกค้าก็ให้ลง FiveM พร้อมเล่นเลยนะครับ อันนี้แอปก็เอามา test นี่อืม ถ้าใครสนใจสั่งคอมนะครับก็ดูรายละเอียดที่ ใต้คลิปได้เลยนะครับลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลือก Windows ได้จะเอา Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด นะครับ จะส่งฟรีมีปลายทาง รับประกันสินค้าถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน สิบสี่ วันเปลี่ยนให้ใหม่เลยแล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่าง รอเคลมอีกด้วยนะครับมีบริการหลังการขายนะ โอเค อันนี้ปก็ฟาร์มไว้ในระดับหนึ่งแล้วแหละเหลือไปขายนะครับผมเหลือเหลือเหลือไปขายแร่ตอนนี้คนในประเทศก็หกร้อยเจ็ดสิบคนนะครับตอนกลางคืนก็น่าจะสักประมาณ แปดถึงเก้าร้อย คนเลยทีเดียว นะเออถ้าใครสนใจสั่งคอมนะครับ อยากได้สเปคเนี้ยแต่ไม่อยากแต่งสวยแบบเนี้ยก็คือแบบเน้นเน้นสเปคเน้นเคสเลยราคาก็จะถูกลงมาอีกนะครับอยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดเลยนะครับขอแค่ตามมาปรึกษาสอบถามนะครับหรือว่าใครอยากได้โน้ตบุ๊กจริงๆ adpok ก็มีโน้ตบุ๊กจำหน่ายนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะเดี๋ยวก็ทักมาสอบถามได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับข้างหน้าจะมารีวิวสเปคคอมอะไรเอาคอมตู้ปลาแบบไหนมาให้ดูก็ติดตามไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ